สวัสดีครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาใส่หนูนะครับผม หลังจากที่ห่างหายไปโดนครับผม ช่วงนี้ก็ยากหลาย กินน้ำเวียกน้ำไฮ่น้ำนาครับผม เอาเข้าขึ้นเล้านะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสมาใส่บ่วงหนูครับผม เทื่อแรกครับ ของปีนี้ครับผม พาพี่น้องมาใส่หนูนะครับ บ่รู้ว่าจะหมานบ่หมานครับ บ่เคยใส่จักเทื่อ เห็นตั้งแต่ไทบ้านเขาเจ้าไปใส่แล้วท่งถืกนะครับ นี่ครับ บ่วงประมาณจัก 20 กว่าหลังครับผม บ่วงลวดครับผม เฮ็ดสายสามเส้นนี่แหละครับ มื้อนี้ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปหาใส่นะครับ นี่ครับ ใส่ไปนำนี่แหละครับ จักสิมีบ่มีครับผม มารอลุ้นไปนำกันครับผม หาใส่นำนี่แหละครับ มีบ่บุ บ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง จะพออาทิตย์แล้วครับผม มีหนูมีหยังใส่ให้บ่นี่ หรือจังใด รอลุ้นไปนำกันครับผม นี่ครับ คว้างเก่าบ่นี่ครับ หลังหนึ่งใส่ลงนี่แหละครับ จักสิมีหนูบ่มีหนูพี่น้องเอ้ย รอลุ้นไปนำกันครับ มือใหม่ครับผม มือใหม่ บ่เคยใส่บ่วงหนูจักเทื่อ นี่ครับผม หลังหนึ่ง ใส่ประมาณนี้แหละครับ <coughs> คว้างแป้นแป้นพี่น้อง เป็นคว้างห้อยเก่านี่แหละครับผม รู้ว่าจะมีตัวบ่ รอลุ้นไปนำกันครับผม นี่เป็นฮอยกัดกินหญ้าใหม่ๆอยู่ครับ <coughs> นี่ครับ ฮอยกัดกินหญ้าใหม่ๆอยู่ครับ สดๆอยู่เมื่อคืนนี่มั้งครับ นี่มันสิเที่ยวบ่ ลองมือครับผม หลังหนึ่งใส่นี่แหละ นี่ครับ หลังหนึ่งใส่ไว้นี่แหละครับผม จักจะถืกบ่ถืก เทื่อแรกครับผม มือใหม่ มือใหม่ ลองเบิ่งครับ มาลุ้นนำกันครับ มื้อแลง มื้ออื่นครับ ฮอยกัดกินเต็มเลยครับ ข้างใน ฮอยกัดกินหญ้าครับ หมานบ่หมานครับ รอลุ้นครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันนะครับผม เดี๋ยวผมไปหาใส่ก่อนครับ ตะเว็นสิค่ำแล้ว จักหน่อยรอบค่ำก็สิได้ไปเก็บข้าวครับผม รอลุ้นนำกันครับผม หาใส่กันครับ เดี๋ยวมันสิค่ำก่อน สวัสดีครับผมพี่น้องตอนเช้าๆครับผม เช้านี้ก็พาพี่น้องมาหายามบ่วงครับผม เมื่อวานนี้หลังจากเมื่อวานนี้ได้ พาพี่น้องมาใส่แล้วนะครับ บ่รู้ว่าสิมีหนูติดให้บ่นะครับผม จะกัดเช้าๆครับผม ปีเอ้า นี่น้องครับผม ปีครับบ่วงผมอยู่พี่ครับ ใส่บ่วงบ่แล้วครับเมื่อวานนี่ประมาณ10กว่าหลังนี่ครับ18 19หลังนี่ครับ สวัสดีครับผม เช้าๆครับผม ไปครับผม หาเก็บบ่วงน้ำกันครับผมเช้านี้ครับจักจะหมานบ่หมานพี่น้องโอ้ ได้ยักตัวก็ยังดีครับผม พอได้ ออม เบิ่งห้อย ใส่หมู่บ้านก็ห้อยทั้งห้อยเก่าห้อยใหม่ครับผม ห้อยคนใส่ก็เต็มอยู่ครับพี่น้อง จักจะหมานบ่หมานหรอกครับ ดูนะครับ ไม้นี่ก็จะเป็นไม้ ที่ผมไปใส่เบ็ดแหละครับผมไม้ คล้องนี่ครับ มาใส่เบ็ดประจำนะครับ ปลากินดีอยู่ครับผมเดี๋ยวนี้น้ำมันลงครับ เหยี่ยวเฮาบ่ค่อยมีครับช่วงนี้ครับบ่รู้ว่าจะใส่หยัง ก็เลยบ่ได้ใส่เบ็ดนะครับเลยลองใส่หนูลองเบิ่ง บ่วงหนูก็ใส่บ่หลายหรอกครับ หม่องใส่บ่ค่อยมีบ่คือทางอื่นครับทางอื่นนี่เขาเจ้าใส่หนูนี่สุดยอดครับ เบิ่งในคลิปเขาเจ้าเนาะผมบ่ได้ใส่นะครับ มันหม่องหนูบ่ค่อยมีครับเดี๋ยวนี้ทางบ้านผมนี่ไม่แพร่ตอกเขาเจ้าครับ แพร่ตอกเนี่ยพวกสันตอกเนี่ยพวกกันครับ ปืนเขาเจ้าเร็วกว่า เอาไม่ต้องบอกอย่างไรครับผมพยายามน้ำกันครับผม ดูน้ำกันครับผมว่าจะหมานว่าหมานครับผม นี่จักโตก็ถือว่าหมานแล้วครับผม ไม้นี่ ใส่บ่วงหนูเตี้ยแรกความพี่น้องเอ้ย เคยใส่บ่วงหนูจักเตี้ย หลังแรกคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย มีหยังกินเลย ผ่านกับบ่ผ่านพี่น้องเลย เก่าอยู่ เก็บหมดแล้วผม คือดอก นี่คือเก่าอยู่ครับ คว้างแล่นเปลี่ยนดีดี ที่เป็นห้อยเขาเจ้าใส่น้ำนะครับ มีหนูติดให้บ่ คว้างคือเปลี่ยนดีอยู่ มีหนูติดให้บ่นี่ ได้ตัวก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย เจอ นี่บ่ โอ้ คือเก่าอยู่ ห้อยยำยาจนแหลก บ่มีหยังกิน มีหยังกัน กินว่าซั่น มีหยังติด มิดชีดี มันคือเบ็ดเนาะ ใส่เบ็ดผมก็สิมั่นใจอยู่พี่น้อง นี่คือเก่าอยู่ บ่วงคือเก่าอยู่ บ่ลั่นบ่หยัง มีหนูติดให้บ่นี่ นิ่ง นิ่มชิ่งนิ่มชิ่งแต่เนาะ มิดชีรีแต่เนาะ โอ้ยติดให้จักตัวเนี่ย บ่งบลันจักอัน มิดชีดีพี่น้อง คือบ่ ก็เจ้ามาใส่ห้อยก็เจ้ามีห้อยก็เจ้ามาใส่บ่นี่ครับ ก็เจ้ามาใส่เอาไปแลกมันกินมันแล้วบ่ จังได ห้อยก็เจ้ามัดหญ้าไว้ พูดนะมันขวดมันขวดอยู่ ห้อยก็เจ้ามัดหญ้า เปลี่ยน ห้องเปลี่ยนดีอยู่ เจ้าไว้ใส่นะ เจ้าใส่ไปกินหมดแล้วบ่ บ่เหลือไว้จักตัวเนี่ยบ่ นี่กล้องเป็นแปลนไหม จะติดติด เอาหมากะเห่าบัดนี้ นี่เห่ากันตัวไป หมาอยู่บ้านเพิ่นครับ มันมาหากินกับเห่าบัดนี้ เอ้า เห็นบ้านเขาเจ้านี่เป็นคลอง คือบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย ใส่บ่วงหนู เทื่อแรก บ่วงบ่ได้ห้อยกัดมุนปุ้ย บ่มีหยังติดเลย ซื่อลืออยู่ เออ บ่วงคือเก่าอยู่ บ่ลั่นบ่หยัง มีหยังติด ติดนี่จักตัวเนี่ยบ่ เนี่ยห้อยหญ้าโอ้ย ซื่อๆอยู่ ห้อยเห็นหญ้าใหม่ๆอยู่ บ่ติด คือเก่า ซื่อลืออยู่ ปุ้นอ่ะ ห้อยกินหญ้าพี่น้องมื้อคืนนี่เด้นี่ เพี้ย ห้อยเห็นหญ้านะโอ้ย บ่กิน บ่เข้าบ่วงวะ ปุ้นอ่ะ ว่ามันเห็นหญ้าใหม่ๆอยู่ครับ บ่เข้าบ่วงไหม บ่วงบ่เก่งบ่จังได๋ เจ้าของบ่หมัน ซื่อๆอยู่ <coughs> ที่จักตัวแน่ พี่น้องเบิ่งมานำนี่นี่ คือเก่าอยู่ <coughs> นี่ลั่นอยู่ครับ คือเก่าอยู่ บ่วงบ่เก่งวะ ฟ้าวเหรอพี่น้องเอ้ย ผมว่า บ่วงสะลืออยู่ตลาดหลัง นี่ก็ซื่อๆอยู่ ของงามงาม เป็นตาแล่นต่ำคือหยังนี่ <laughs> เบิ่งนี่ ถือให้ บ่ถือ ตาถือกตาถือกแต่ก็บ่ถือก เออ มีฮอยเขาเจ้าใส่อยู่นี่ เขาเจ้ามัดไว้ เก่งบ่วงเนาะ โอ้ ตะเวนพุ่นครับผม บรรยากาศ สุดเศร้าครับ ข้างหนอง น้ำก็ลงหลายแล้วครับ หาเหยื่อมาใส่อยู่ นี่มันเป็นอ่างครับผม อ่าง อ่าวใหญ่ อ่างใหญ่ครับ อ่างหิวหลวงครับผม นี่หยังวะ โอ้ย นี่ก็เป็นตาอยู่ เป็นติดคือหยังนี่ บ่มีฮอดโต ว่า โอ้ย นี่ใส่ไว้นี่เด้ล่ะ บ่วงไว้ใส่ นี่ โฮมผมน่ะ หม่องทางขาดปะนี่ครับ หม่องทางข้ามนี่ นี่ผมใส่ไว้นี่ นี่ ฮอยหนูข้ามมานี่ เอ้า บ่วงเสียไปใส่บัดนี้ โอ้ หาบ่วงมันบัดนี้พี่น้องเอ้ย แม่นเอาแล้วติ ฮอยแล่นต่ำอยู่เด้ล่ะ โอ้ หาบ่วงก่อนพี่น้อง ลากบ่วงไปใส่ล่ะ ลากบ่วงมาแถวนี้มันก็ต้องพันอยู่แถวนี้นะ เพราะมันหญ้าหกอยู่ไหม นี่ใส่อยู่นี่ไหม จำได้อยู่นี่ โอ้ย หมู่มันข้ามมานี่ โอ้ นี่ก็มันแปลนอยู่นี่ เอา ไปใส่นอกบัดนี้หนูเนาะ สากตีตั้งเทีย หนูใหญ่เด้นี่พี่น้อง ไปใส่นอกบัดเนาะ หาบ่เห็นบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาแนวหมายไว้อยู่ไหม นี่ ใส่ไว้นี่ไหม บ่วงไหม ตั้งยะไว้นี่ มันมานี่มันแล่นต่ำ มันไปไสวะ โอ้ย คนมาเอาบ่ โฟมก็เสีย โฟมก็เหี่ยลงนี่ครับ โอ้ย โอ้ย มันกัดบูขึ้นดิ เฮ้ย โอ้ย พี่มันติดบ่วงอยู่พี่น้องเอ้ย ตกใจเบิด พี่ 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 บ่วงผมอยู่พี่ ผม โอ้ย ตกใจเบิด พี่ พี่น้อง บ่วงอยู่พี่ หามึงเอ้ย พี่อะ บ่วงผมนะ โอ้ย พี่ครับ พี่ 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 บ่วงอยู่พี่ บ่วงอยู่พี่ โอ้ย ตื่นเบิด ตกใจเบิด ตกใจเบิด โอ้ หนูใหญ่ หนูใหญ่ พี่น้อง หนูใหญ่ เหี้ย โอ้ย ผมว่าอยู่ ผมใส่ไว้นี่แหม อย่า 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 จับหาง นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย โอ้ หนูใหญ่ อย่า โอ้ ตัวบักใหญ่พี่น้อง อย่า โอ้ หมานละบาดนี่พี่น้องเอ้ย อู้ ปูดา ตกใจเบิด โอ้ย ปูดา ว่าอยู่ว่าบ่วงผมก็บ่เห็นสิดอก หาจนเห็นน้ำพี่น้อง โอ้ย ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ปูดา ปูดา โอ้ กัดเข้าไปมึง บ่ขาดดอก คาคอครับ เรียบร้อยครับ รุ่นนี้ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่มันหมานพี่น้องเอ้ย โอ้ย ผมว่าอยู่ว่าตกใจเบิด มันก็ห้อยมันกัดมาหนีว่าซั่นเด้อเดี๋ยวนี้ โอ้ย ว่าอยู่ เอา มันหมานแล้วครับผม แต้มแรกครับผม บ่วง 10 กว่าหลังครับผม ถือว่าโอเคครับผม โอเคครับผม มันหมานพี่น้อง ขอปลดกันครับผม แนวใส่กับบ่ได้เอามาบัดนี้ เอา ขอเก็บกันครับ หมานแล้วครับผม หมานแล้ว หมานแล้วพี่น้อง เฮ้ย เทื่อแรกครับผม ใส่บ่วงครับผม เทื่อแรก เทื่อแรก โอ้ย ผมว่าอยู่ ผมนำหาบ่วงอยู่ นำหาบ่วงจนบ่เห็น โอ้ย อย่า น้อง ตัวบักใหญ่ครับผม โอ้ สุดยอดเลย สุดยอด สุดยอด เชื่อ หมานแล้วครับผม ขอเก็บกันครับผม หมานแต้มแรกครับผม ในรอบปีครับ ถืกเสยบ่วง 10 กว่าหลังครับ โอ้ย หาบ่วงบ่เห็นครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ โอ้ย ผมว่าอยู่ว่าหม่องนี้มันคือบ่นั่น ว่าผมมาดึง มันแล่นดึงเข้ามาในคลองพี่เนาะ ผมว่าแล้วว่า บ่วงก็ใส่ไปนี่อยู่ซั่นดอก แล่นต่ำจนล้ม เอา หมานแล้วครับผม แต้มแรกพี่น้อง ลุ้นนำกันต่อครับผม โอ้ย ว่าอยู่ เป็นคลองข้ามพอดีครับ โอ้ย หมานแล้ว แต้มหนึ่งครับผม ดูน้ำกันต่อครับ ใส่บ่วง10กว่าหลังพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็คือเก่าอยู่ ยามมาจนสิเบิดแล้ว ว่าสิบ่ได้ตัว พี่หาเบิ่งเห็นแต่ผู้โลดห้วย ว่า มันเสียชีวิตแล้วบ่ <laughs> เรียนดิ่งน้องแดงน้องแดงอยู่ เอาหมานแล้วล่ะพี่น้อง ในตัวหนึ่งก็ถือว่าสุดยอดครับ ใส่บ่วง10กว่าหลังครับมันบ่ค่อยมีหม่องใส่พี่น้องเอ้ย หาไม้ใส่ดีๆอยู่ดอก หาไม้ใส่ดีๆให้พี่น้องเบิ่งอยู่ มีอยู่หนูผมเห็นห้อยมันกินอยู่ครับแต่ว่า บ่วงอาจบ่เก่งครับผมจะได้เฮ็ดบ่วงใหม่อยู่ดอกเพราะผมไปนี่ผมก็ไปเอาบ่วงน้ำเขาเจ้ามาใส่ เดี๋ยวบ่วงน้ำเขาเจ้ามาใส่ครับผม น้ำปลานี่ก็เป็นตะมี่ขึ้นมาอยู่เด้อครับ ขึ้นมาเรื่อยอยู่ เห็นบ่ย่างมา บ่วงเรียกบ่กี่หลังนี่ครับ บ่วงก็สิเบิดแล้วไหม นี่ผมย่างมา หาบ่วงหนูก็บ่เห็น ติดก้านคอเลยเมื่อกี้โอ้ เกือบบ่ได้พี่น้องหาบ่เห็นเนาะ ว่าอยู่ว่ะ อยู่ซ้ายหนูเจ้าของ ที่แรกก็บ่วงมาใส่20กว่าพุ่นละครับใส่บ่ได้ครับ ใส่ได้10กว่าหลัง โอ้บ่มีหม่องใส่พี่น้อง ไป ดีกว่ามัน หลังหนึงนี่แหละครับหลังหนึงหลังหนึงสองหลังนี่แหละครับ ยุงหนาไม่เห็นหม่องใส่หม่องนี้เห็นหม่องข้าม ย่างข้ามนะครับ มันบ่เป็นคลองหนูดอกมันเป็นนี่ ร่องไอ้ นั่น ร่องไอ้ คลองน้ำข้ามก็เลยใส่ถิ่มไปซื้อ บ่มีหยังใส่ หน้าพุ่นแล้วครับหมานบ่ หลังสุดท้ายนะครับ ใส่ถิ่มไว้นี่ มันมีหยังครับผม พี่น้อง ไม่มีอะไร เสาร์นี้ ได้ตัวเดียวครับ บ่ง10กว่าหลัง ได้ตัวเดียวก็ถือว่าโอเคครับผม ว่าหมานอยู่ครับ หาอยู่ให้กินกันจังสีแล้วครับผม บ้านเฮา ได้ตัวหนึงก็ถือว่าโอเคครับ โอ้เป้าหมายผมก็คิดว่าได้ตัวเดียวแหละเพราะผมมีน้อยมันกัด หญ้ากินอยู่ ฮอยกัดหญ้ากินก็คิดว่ามีหนูอยู่ แต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้ดอกว่ามีหนูตัวเดียว มีฮอย พอฮอยกัดหญ้ากินหลาย หลายอะไรอยู่เด้ครับ หลายอันหยังก็ล่ะ หญ้าแตกหลายนั่นอยู่ครับ ป้าเขาเจ้าก็สิเอาไปแน่แล้วล่ะครับ ผมคิดว่า โอเคครับผม เช้านี้ก็ได้ตัวหนึ่งครับผม มันๆ อยู่ครับ หาอยู่หากินครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็สิจากลาพี่น้องส่ำนี้นะครับผม เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับผม เพราะคลิปหน้าผมจะพาพี่น้องไปหาอยู่หากินยังไง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ